สวัสดีชาวเกมเมอร์ทั้งหลายนะครับ วันนี้แบบช่องเดอะเกมเมอร์กันเหมือนเดิมนะครับทุกคน ไม่ได้ลงคลิปหลายวันผู้ติดตามก็ลดลงเรื่อยๆ ผมก็โคตรเศร้านะครับ ก็ไม่เป็นไรเราก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆ พยายามทำนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านหลังใหม่นะครับ ทุกคน หลังนี้ก็คือมาดูกันมันคือบ้านอะไร สวยมากนะครับทุกคน นี่บินให้ดูเลย เดี๋ยวผมจะรีวิวภายนอกนะครับทุกคน เสียงเบานิดนึงนะครับ แล้วก็ดังนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ขออภัยนะครับ เรื่องเสียง เพราะไม่สามารถปรับเสียงกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มข้าวนะครับ ทุกคน จะมีแครอทกับข้าวนะครับ ทุกคน มีไฟแปะไว้รอบๆรั้วนะครับ แล้วก็มีข้างหน้ามีพวกไม้แค่นี้ อันนี้มันก็ยังรีวิวไม่มากนะครับ ทุกคน เดี๋ยวต่อไปจะไปรีวิวในบ้านและบนชั้น2กันนะครับ สุดยอด เราก็จะมีอุปกรณ์เครื่องครัว แล้วก็มีอุปกรณ์เก็บของอะไรทั้งนั้น ก็ลืมไปอย่างหนึ่งนิดนึงนะครับ ทุกคน มันก็อย่าห้ามลืมเลย ก็ยังจะไม่กดหยิบอีก เราจะใส่แค่นี้นะครับทุกคน ใส่เป็น enchantment table ชั้นแรกผ่านไปชั้นที่2ตามมา น่าสนใจที่สุด นี่ก็คือเป็นที่อ่านหนังสือ แต่ไม่ได้ใส่หนังสือ อันนี้ก็ไม่ได้เตรียมมานิดนึงนะครับ Book and Quill อย่ากดชิป โอเค ตรงเป้า ไม่ต้องเขียนอะไรมั่งนะครับ ทุกคนก็แค่กด ไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากความว่างเปล่า อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของนะครับ แต่ที่จริงผมทำเป็นบาเรลนะครับ ก็คือมันคือบาเรล ก็นอนได้นะครับ ทุกคน อันนี้นอนได้ตามปกตินะครับ พอตื่นมาแล้วก็จะไปหยุดตรงนี้นะครับ ทุกคน เอ้ยไม่ใช่ ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะเป็นตอนกลางวันนะครับ ทุกคน ผมก็ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ ยุงมันก็อาจจะเยอะนะครับ ส่วนตรงนี้สุดยอดจัดๆ ที่ชมวิวนั่งกิน ไม่เกี่ยวกับอันนี้ ที่ชมวิวนั่งกินอาหาร สุดยอด แล้วก็กดชิปกินอาหารนะครับ อร่อย ก็จะมอง เขาเรียกว่า tower ก็แล้วกันนะครับ ทุกคน เพราะมันเป็นเหมือนกับหอคอยนะครับ ลงไปข้างล่าง ตอนนี้ก็มีของครบแล้วนะครับทุกคน งั้นก็ขอรีวิวบ้านที่สวยและเป็นบ้านกระทัดรัดเหมาะสำหรับคนที่ชอบบ้านหลังเล็กนะครับ ใครที่ชอบบ้านหลังนี้และคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่ ใครบอกว่าโทรศัพท์ไม่สามารถกด shift กลางอากาศได้ เพราะมันไม่สามารถกดได้ใช่ไหมทุกคนดูที่ตรงนี้ กดไม่ได้ แต่เมื่อกดตกกดนี้ แบบเนี้ย อือหือ ก็แค่กดลงอ่ะอ่ะฮะ นั่นแหละ ประมาณนั้น เปลี่ยนมุมกล้องแป๊บ ไม่สามารถเปลี่ยนได้ ลง mod ก็ไม่ได้ เพราะว่า mod เดิมๆมันใช้ไม่ได้ บ๊ายบาย เร็วมาก